ใครเคยประสบปัญหาไหมครับผมว่าทำไมตัวละครของฝั่งศัตรูเนี่ยมันมืดจังเลยนะครับตัวนั้นมืดจังตัวนี้มืดจังเนี่ยเราสามารถลบทรัพยากรตัวนั้นได้หรือเปล่านะครับวันนี้ผมมีคำตอบให้ทุกคนนะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยไม่ได้ยาวมากนะครับแต่ว่าสำคัญมากๆ และก็ผมเพิ่งไปหาวิธีมา ผมคิดว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะยังไม่รู้เหมือนกับผมนั่นแหละ ผมไปหาวิธีมาจนเจอนะครับผมเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาบอกไตนะครับวิธีการลบทรัพยากรตัวละครนั้นๆ ที่เราไม่ชอบนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างและก็อธิบายก่อนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้ามีประโยชน์เนี่ยผมขอกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับคลิปนี้ก็ขอสักประมาณเจ็ดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับคลิปไม่ยาวแต่สาระแน่นอนคลิปนี้
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ หนึ่ง ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้จอแบนแบบนี้แล้วกันนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยทุกคนก็จะเห็นอันนี้ผมจะยังไม่ดาวน์โหลดเนาะ คือมันจะมีตัวโรสนะครับ ก็คือตัวละครผู้หญิงที่มืดๆอะตัวโรสนะครับ หรือว่าตัววิเวียนะครับผมตัวแบบมืดนะครับ หรือตัวต่างๆเนี่ย เช่นตัวพวกเนี้ยที่มันมืดๆหน่อยนะครับ แล้วทุกคนแบบอยากจะลบนะ คือมันสามารถลบได้นะครับ แต่ว่ามันมีข้อยกเว้นนิดนึงนะทุกคน คืออันดับแรกเลยนะครับ มันจะมีหน้าต่างนะครับผมอยู่โซนล่างขวาทุกคนเห็นไหมที่มันจะเป็นรูปดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาเรากดเข้าไปแล้วนะครับ คือมันก็จะมี choice การดาวน์โหลดต่างๆนะครับ นี่ไอเทมเริ่มต้นนะครับแผนที่จัดอันดับนะครับผมทรัพยากร เอช ดี นะครับ แล้วก็ skin ต่างๆเนาะ แผนที่อาวุธโอเปอเรเตอร์เสียงนะครับอื่นๆเนาะ คือมันมีหลายอย่างมากๆนะครับ แต่ว่าการที่เราจะสามารถลบตัวละครได้เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง วิธีหลักๆนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีแรกก่อน แล้วผมคิดว่าวิธีนี้เนี่ยหลายๆ คนน่าจะทำกันเยอะมากๆนะครับ วิธีแรกเนี่ยน่าจะเป็นการลบเกมนะครับผมแล้วโหลดใหม่นั่นเองนะครับ และในการโหลดใหม่เนี่ยมันจะโหลดทั้งหมดใช่ไหมครับ แล้วทั้งหมดเนี่ยมันไอเทมหลักๆนะครับที่มันจะดาวน์โหลดให้เนาะเกมมันก็จะมีไอเทมเริ่มต้นนะครับผมไอเทมเริ่มต้นเนี่ยก็คือไอเทมปืนนั่นแหละคือจะไม่เกี่ยวกับ skin นะครับอันที่ สอง ก็คือแผนที่จัดอันดับเนาะแผนที่จัดอันดับนี้เราต้องโหลดอยู่แล้วนะครับส่วนเอ่อแพ็กเกจทรัพยากร เอช ดี เนี่ยก็จำเป็นต้องโหลดเหมือนกันนะครับอืมอันนี้ก็จำเป็นต้องโหลดแต่ว่าอันที่สามเนี่ยไอ common แล้วก็ rare ที่มีอยู่เนี่ยมันคือ skin ที่เรามีอยู่หรือว่าบางทีแบบที่เราอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น skin อะเนาะเราสามารถที่จะหยุดโหลดตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าวิธีการเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยมากดตรงที่ฟันเฟืองนะครับตรงข้างบนขวาเนาะมันก็จะเจอกับหน้าต่างหลากหลายนะครับคือการตั้งค่าการจัดการดาวน์โหลดเนี่ยมันสามารถตั้งค่าได้หลายแบบเนาะมันก็จะมีการตั้งค่าจัดการการดาวน์โหลดเนี่ยอย่างแรกก็คือหยุดโหลดทรัพยากรทั้งหมดนะครับอันนี้เนี่ยอันแรกก็ อาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้น อันที่สองก็คือหยุดดาวน์โหลดขณะดูไอเทม อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือหยุดดาวน์โหลดทรัพยากรทางเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปหาเลือกโหลดอันที่เราแบบต้องการจะโหลดจริง ๆ ดีกว่านะครับ แบบว่าเรากดเองกับมืออะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็มันจะมี choice ที่ สอง ก็คือถามก่อนดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ก็เปิดไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเราปิดไว้เนี่ยมันจะดาวน์โหลดอัตโนมัตินะครับ มันก็ทำให้เราแบบงงนะครับ บางทีเรายังไม่ได้ดาวน์โหลดเลยแต่ว่ามันดันไปดาวน์โหลดแล้วเนาะ อันนี้ก็ถามก่อนดาวน์โหลดให้เปิดด้วยนะครับอันสุดท้ายก็ลบอัตโนมัติ อันนี้ก็ปิดไว้ก็ได้ เพราะว่าเอ่ออันนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นอยู่แล้วแหละ มันจะลบอัตโนมัติของ skin เก่าๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ต้องใช้อยู่ดีอะ <laughs> อันนี้ก็ต้องปิดไว้นะครับ หลักๆเลยก็คือให้ทุกคนติ๊กใน choice แรกเนี่ยก็คือหยุดดาวน์โหลดทรัพยากรทางเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็อย่างที่ สอง ก็คือถามก่อนดาวน์โหลดนะครับ โอเค ถ้าสมมุติว่าทุกคนลบเกมเข้าเกมมาแล้วเนี่ยต้องมากดตัวนี้ก่อนเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปดาวน์โหลดอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยไอสิ่งที่เราสามารถดาวน์โหลดได้ในเกมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลยไอเทมเริ่มต้นนะครับ แผนที่จัดอันดับ แล้วก็ทรัพยากร เอช ดี นะครับ รวมถึงเสียงด้วยนะครับ เสียงก็ต้องดาวน์โหลดนะ เสียงคุณภาพสูงเนาะ ออเปอเรเตอร์ก็ต้องดาวน์โหลดนะครับ ถ้าสำหรับผมแล้วเนี่ยก็โหลดแค่แนะนำก็พอนะครับ ไอเทมเริ่มต้น แล้วก็แผนที่จัดอันดับรวมถึงทรัพยากร เอช ดี แล้วก็เสียงด้วยนะครับ แค่นี้เลยจริงๆ มันก็สามารถที่จะไม่ต้องไปจำเป็นต้องไปดาวน์โหลดตัวละครพวกที่มันแบบตัวละคร มืดๆโกงๆอ่ะอย่างเช่นตัวละครแบบอะไรดี สมมุติว่าตัวนี้เนี่ยตัวมืดมากๆอะไรประมาณนี้แล้วทุกคนไม่อยากใช้ตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่ต้องโหลดใช่ไหมมันก็จะเห็นเป็นตัวบอทเลยนะครับถ้าสมมุติว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับนี่ตัวละครที่เราเห็นจะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งมันสามารถมองได้ง่ายมากๆเนาะทุกคนและต่อไปเนี่ยมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือวิธีการลบแบบเรียงตัวนะถ้าสมมุติว่าทุกคนเนี่ยมีตัวละครนั้นๆอยู่นะครับในกรณีแรกเนี่ยที่ผมบอกไปก็คือในกรณีที่เราไม่มี skin นั้นๆนะครับแต่ถ้าหากว่าเรามี skin ตัวนั้นแล้วเนี่ยแล้วเราแบบว่าก็ใช้นะแต่ว่าบางทีเราไม่อยากใช้แล้วเพราะว่าเราก็เห็นศัตรูใช้แล้วมันดูมืดเหมือนกันเนี่ยสมมติว่าผมมีตัวโรสตัวนี้ใช่ไหมผมอยากลบเนี่ยเห็นไหมผมมีนะแต่ว่าผมลบหมดเลยนะครับเพราะว่าตัวมันมืดเกินนะครับในกรณีนี้เนี่ยเราสามารถลบได้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอ่ะสมมติว่าผมจะลบตัวซอมบี้ตัวนี้นะครับผมสมมุติว่าผมจะลบตัวซอมบี้ตัวนี้เนาะผมก็กดไปที่ ถังขยะข้างบนนะครับกดเข้าไปปั้งพอกดเข้าไปแล้วมันก็จะเขียนคำว่ารอดำเนินการเอ่อรอดำเนินการลบนะครับนี่มันก็ขึ้นแบบนี้ทุกคนก็งงว่าเฮ้ยก็กดไปแล้วนะทำไมมันไม่ลบวะจริงๆแล้วทุกคนต้องออกมานะครับหน้าต่างข้างนอกหน่อยแล้วก็เข้ามาที่หน้าต่างการดาวน์โหลดทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับพอเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยทุกคนก็เข้ามาที่รูปถังขยะขวาบนสุดเลยนะครับแล้วก็กดเข้ามาที่รอดำเนินการลบนะครับพอเจอหน้าต่างรอดำเนินการลบเนี่ยมันก็จะมีติ๊กนะครับว่าเราเนี่ยจะลบหรือเปล่านะครับมันจะมีติ๊กตรงนี้ปึ๊กเช็คถูกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดลบนะครับเราต้องมายืนยันตรงนี้ก่อนเนาะแล้วก็กดลบขวาบนสุดนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ตกลงนะครับแล้วก็มันจะออกมาแบบนี้แล้วก็ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับหน้าต่างนี้เนี่ยมันกำลังรวบรวมทรัพยากรที่กำลังจะลบนั่นเองนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งครับไม่ได้นานมาก แต่ผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเลือกกดลบหรือเลือกกดรอดำเนินการเนี่ยทีละตัวนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าทำทีละหลายตัวเนี่ยมันจะเอ่อบั๊กนะครับผมแล้วก็บางทีมันอาจจะไม่ได้ลบนะใช่ แล้วก็บางทีการรอดำเนินการลบนั่นน่ะหรือว่ารวบรวมข้อมูลการลบอ่ะมันจะโหลดช้ามากนะครับ แล้วก็มันไม่มีให้เราติ๊กถูกนะ ทุกคนก็เลือกทีละตัวแล้วกันนะครับ มันจะได้แบบง่ายนะ อันนี้ก็ ไม่นานนะทุกคน อันนี้ผมจะไม่ตัดเลยนะ ให้ทุกคนดูว่ามันก็ไม่ได้นานมากนะครับ แต่ถ้าใครแบบค้างๆเลยแล้วก็มันไม่โหลดแบบนี้นะครับ ก็ลองแบบรีเกมแล้วก็กดเข้าไปดูใหม่เนาะ เพราะว่าผมก็เคยค้างเหมือนกันนะครับ ตอนที่ผมลบทีละ สองสาม ตัวอะไรประมาณนี้ แต่ว่าผมแนะนำว่าทีละตัวแล้วกันเนาะ นี่ครับเรียบร้อย จากนั้นเขาก็จะเขียนคำว่าลบทรัพยากรแล้วกดเพื่อออกจากเกมนะครับ ก็เราก็กดไปเลย พอกดไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลับเข้ามาในเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเช็คดูว่ามันลบจริงหรือเปล่าเนาะปึ๊บเขาให้แล้วกดมาที่ตัวซอมบี้นี่ครับเห็นไหมลบเรียบร้อยนะครับ ก็ตัวละครตัวนี้ก็ไม่มีในเกมแล้ว เราก็ ประหยัดทรัพยากรในตัวเครื่องด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยช่วยทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ บางตัวมันก็โกงอะเนาะ บางตัวมันก็มืดแล้วก็ตัวบางตัวเล็กอะไรอย่างนี้ เราลบทรัพยากรไปเลยนะครับ ก็มีประโยชน์สำหรับการลง rank เนาะ จะ re-rank แล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ก็ re-rank แล้วนะทุกคนก็เตรียมตัวลบตัวละครที่แบบยากๆ มองยากๆเนี่ยก็ลบไปเลย แล้วก็ไต่ rank กันอย่างสนุกสนานนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนมาก ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์และคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่ามีประโยชน์ไหม ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยกันนะ ทุกคน โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ